ว้าว ขนมเต็มไปหมดเลย ฉันขอเยอะๆเลย เดี๋ยวก็รู้ทั้งหมดเป็นของฉัน ฮะ นี่มันอะไรกัน ดูเหมือนจะเป็น challenge ใหม่ พิซซ่า เป็นจานเริ่มต้นที่ดี เธอได้แค่ชิ้นเดียวของฉันนำมาเป็นภูเขาเลย อย่าเพิ่งโม้เลยแซก ดูนี่ก่อนสิ อืม ยังไงก็ได้ ฉันหิวแล้ว แซกขอมีดหน่อย นั่นมันของฉัน ก็ได้ เดี๋ยวฉันหาทางเอง พิซซ่าโรล เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนไหม มันอร่อยสุดๆเลิศฉันกินแล้ว ตาฉันแล้ว แต่ต้องใช้มีดช่วยด้วย ไม่ช่วยสักนิด ดีนะที่ฉันเอาเลื่อยมาด้วย เธอทำให้ฉันกลัว ใจเย็นๆ เริ่มตัดพิซซ่ากันเลย โอ้ อาหารอิตาเลียน ฉันมาแล้ว ดูก่อนนี่สิ ฉันไม่จำเป็นต้องใช้มีด ฉันกินแบบนี้ได้เลย
What?
อร่อยสุดๆ พวกเธอพูดถูก จานนี้ช่างยอดเยี่ยม ด้วยพุงแบบนี้เธอคงเดินผ่านประตูไม่ได้แล้ว คุกกี้ชิ้นเดียว มันไม่พอหรอก ของฉันดีกว่าเพื่อนเลย เธอพูดถูก แค่กินมัน อร่อยเหมือนที่ฉันคิดเลย ฉันรักโอริโอ งั้นเธอก็ต้องชอบโอริโอหลากชั้นหลายสีของฉันสิ เว้นแต่ฉันควรจะกินมันกับนมนะ มันควรจะหวานมาก ต้องล้างปากกันสักหน่อย
Yeah.
รสชาติที่ลงตัว ถึงเวลามาดูกันว่ามีอะไรอยู่ในกล่องเล็กๆนี้
Huh?
Hmm.
ดูเหมือนว่าข้างในจะว่างเปล่า
Aha!
มาดูกัน ว้าว
Wow!
ว้าว เป็นคุกกี้ที่ใหญ่มาก
What?
เอาเข้าไปในกล่องได้ยังไงกัน ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
Hmm.
ฉันจะกินมันให้หมดภายในคำเดียว ฉันรักมัน อร่อย
Wow.
ฉันไม่เข้าใจ ทำไมพวกเธอได้หมากฝรั่งแต่ฉันไม่ได้ แต่ของฉันมันก็ไม่ได้เยอะนะ ฉันเดาว่าครั้งนี้ฉันโชคดี พูดอีกก็ถูกอีก ก็ได้ ฉันจะกินแค่ชิ้นเดียว ฉันคงต้องใช้เวลาในการเคี้ยว โอ้ มันดีมากๆเลย ฉันอยากได้อีก ถึงเวลาเป่าแล้ว มันออกมาดูดีนะ มันลอยไปแล้ว และฉันต้องทำยังไง บางทีหมากฝรั่งอาจซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่ เย้ นี่ไง ในที่สุด โชคดีสุดๆ เยี่ยม ฉันจะลองกินมันเดี๋ยวนี้ ว้าว เร็วจัง เตรียมตัวเจอกับลูกโป่งอันใหญ่ น่าจะถึงเวลาที่ต้องหยุดแล้ว ฉันดีใจที่ช่วยหยุดนะ เยี่ยม ตัวฉันเต็มไปด้วยหมากฝรั่ง
Huh?
ทุกคนได้ฮอทดอก แปลกนั่นมันมัสตาร์ดเหรอ มาดูก่อน ฉันพร้อมที่จะเริ่มก่อน อวยพรฉันด้วย อร่อย
Hmm.
แห้งนิดหน่อยแต่ก็ดื่มน้ำลงไปก็โอเค ตาเธอแล้ว ก็ได้ ฉันขอใส่ซอสก่อนนะ มันคงไม่เผ็ดมาก ฉันจะใส่เพิ่มอีก คิดว่าคงไม่ใส่เยอะเกินไปนะ โอ้ไม่ ฉันทำผิดพลาดยังไงหรวง ดีขึ้นเยอะเลย ตาเธอแล้วแซก
Uh-huh.
ขอสารภาพเธอทำให้ฉันกลัว แต่หันหลังกลับไม่ได้แล้ว ต้องใส่ซอสเยอะๆเท่าที่ทำได้ แต่ให้แน่ใจว่าฉันจะไม่เผ็ด ช่วยด้วย รอแป๊บ ฉันมีถังดับเพลิง เอมม่าขอบคุณมาก เธอช่วยชีวิตฉัน ฉันอยู่ตรงนี้เสมอเพื่อเธอ ดูเหมือนจะเป็นเยลลี่ลูกตา ก็ใช่ยังไงล่ะ ดูสิว่ามันมีเยอะมาก
Wow.
ฉันดูเป็นยังไงกับลูกตาสีแดง ลงตัว แล้วถ้าฉันเป็นโจรสลัดล่ะ ฉันคิดว่ามันควรจะออกมาดูเป็นอะไรแบบนี้ ฉันคือเอมม่าหรือโจรสลัดตาแดง และสนุกเสร็จแล้วก็ถึงเวลากิน นี่ไงล่ะ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ ฉันไม่ต้องใช้มันแล้ว ถึงเวลาที่ฉันจะเติมพลังบ้าง เธอฉลาดมากแซค เอ่อ ใช่ ฉันคือราชาแห่งความแม่นยำและรวดเร็ว สุดท้ายโชว์พิเศษ มันได้ผล ฉันรับลูกตาสองอันในครั้งเดียว ฉันคิดว่าฉันทำแบบนั้นไม่ได้ แต่ฉันมีความคิดดีๆนะ ฉันยินดีจะช่วย อ้าปากกว้างๆสิ แล้วรับลูกตาไป แซค เธอโยนพลาด ความแม่นยำของเธอหายไปไหนแล้ว ฉันไม่อยากขัดจังหวะ แต่ดูมันมีอะไรแปลกๆนะ แพนเค้กเล็กๆน่ารัก และมีขอบกรอบๆ ฉันหวังว่าจะได้ลองกินมัน ไม่ต้องห่วงเอมม่า เธอนั่งดูพวกเรากินได้ เริ่มกันเลย วิปครีมและแพนเค้กลงตัวสุดๆ มันก็ใช่ แต่ฉันมีอะไรที่ดีกว่านั้น ช็อกโกแลตไซรัป
Okay.
ความคิดดีนี่ เดี๋ยวฉันช่วยโรยบนแพนเค้กของเธอ ฉันคิดถูก นี่แหละคือที่สุด บางทีเธออาจจะอยากเพิ่มซอส ซอสพริก เป็นไงล่ะ แพนเค้กชิ้นสุดท้ายของฉันอยู่ที่ไหน ฉันพร้อมจะกินแล้ว มันเผ็ดมาก เผ็ดจนจะพ่นไฟได้แล้ว มันเกิดขึ้นได้ยังไง โชคดีสุดๆ ตอนนี้ฉันมีความสุขมากๆเลย แซคขอวิปครีมหน่อย จัดการเลยเพื่อนสาว แน่นอน แซคขอเพิ่มครีมอีก รู้ไหมดูเหมือนว่าเธอกำลังใช้ฉันนะ ถึงเวลาให้บทเรียนแล้ว สงสัยจังว่าเธอจะชอบครีมโกนหนวดไหม ขอบคุณนะ เธอนี่สุภาพบุรุษจริงๆ เอ้วน่าขยะแขยง อะไร เธอไม่ชอบเหรอ Tic Tacs ก็ไม่แย่นะ เห็นด้วย และ Tic Tac กล่องใหญ่ก็ยิ่งเลิศ มาลองกินพวกมันกัน ฉันหมายถึงหนึ่งอันที่ฉันมี มันอร่อย แต่มันก็น้อยเกินไป ยังดีที่วันนี้ฉันไม่ได้ดวงแย่ ฉันมีรสชาติหลากหลายด้วย ฉันจะกินมันทั้งหมดในครั้งเดียว เป็นความคิดที่ดี ฉันจะไม่เสียเวลาทำอะไรแบบนี้ ขยับหน่อย ฉันต้องการที่เยอะพอสมควร มีหลายสีเลย สวยจัง เทออกมาอีกเจส เร็วเข้า ถึงเวลาเลยแล้ว ดูสิว่าฉันมีอะไร อันสุดท้าย เรียบร้อย ว้าว เธอเหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลย เจ๋งจัง และตอนนี้ฉันก็มีลมหายใจหอมสดชื่น ฉันคิดว่าเราต้องการอาหารนะ ไม่นะ ไม่เอาพริก ฉันสัมผัสได้ถึงความเผ็ดร้อน โดยเฉพาะของฉัน
Mm-mm.
เดี๋ยวฉันเริ่มก่อนนะ พริกหนึ่งเม็ดกับสปาเกตตี้เยอะๆ ฉันคิดว่ามันคงโอเค โอ๊ย มันเผ็ด
Aww.
โอเค มันก็ไม่แย่เท่าไหร่นี่ ฉันจะลดความเผ็ดด้วยสปาเกตตี้ที่เหลือของฉันเลย ถ้าแมรี่กินได้ ฉันก็กินได้เหมือนกัน เธอทำแล้วเธอไปหมดแล้วแอนดี้ มันเป็นความผิดของพริก ฉันรู้สึกเผ็ดมากๆเลย แล้วฉันจะทำยังไงเนี่ย
Mm-hmm.
มาลองดูกัน เผ็ดร้อน ดีนะที่ฉันมีถังดับเพลิงใกล้ๆเสมอ ไฟดับแล้ว ขอบคุณนะแอนดี้ ใครอยากจัดโฟมปาร์ตี้บ้าง ไม่มีอาหารอีกแล้ว ฉันจะเสกมาเลยเดี๋ยวนี้
Wow.
อะไรเนี่ยแมรี่ ทำไมเธอเสกให้ฉันอันเล็กนิดเดียวเอง
Huh?
ฉันคิดว่าโดนัทที่เหลือคงอยู่กับฉันหมดแล้วแหละ มันไม่ยุติธรรมเลย แค่ไม่กี่คำก็หมดแล้ว แทบไม่รู้สึกอะไรเลยอืม
Mm.
แต่มันก็ทำให้เธอกินหมดเร็วไงล่ะ เจส ตาเธอแล้ว เธอกำลังทำอะไรน่ะ ฉันคิดว่าฉันเริ่มจากโดนัทชิ้นนี้ดีกว่า อ้าว ฉันกัดนิ้วตัวเอง
Oh.
เธอไม่เห็นจำเป็นต้องรีบขนาดนั้นเลย มาตาฉันแล้ว โอ้ ฉันอยากลองเล่นมายากลมานานแล้ว ฉันคิดว่าตอนนี้แหละเวลาที่เหมาะสม แมรี่ระวัง เธอเล่นมายากลไม่ได้ หยุดเถอะ ดูสิว่าเธอทำอะไรลงไป โทษที อะไรเนี่ย ลูกโป่งเหรอ ว้าว มีอมยิ้มอยู่ข้างในด้วย
Mhm.
Wow.
เยี่ยม
Uh, yeah.
อืม อร่อย โอ้ย ฟันของฉัน ฉันก็อยากลองเหมือนกัน ขอยืมแป๊บหนึ่งนะ ว้าว อมยิ้มเต็มไปหมดเลย โห นี่แหละวิธีที่ฉันจะกินอมยิ้มทั้งหมดภายในครั้งเดียว อืม รสชาติเหมือนสายรุ้งเลย ของฉันบ้าง
Wow.
โว้เธอได้เยอะกว่าใครเพื่อนเลย มาทั้งโหลเลย ฝันที่เป็นจริง ฉันสามารถอาบน้ำด้วยอมยิ้มเหล่านี้ได้เลยนะเนี่ย เจ๋งไปเลย ฉันขอให้ได้ของอร่อยๆ มันได้ผล ช็อกโกแลต เธอโชคดีจังเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว มันอร่อยมาก เย้ ฉันได้ช็อกโกแลตเยอะมากเลย
Mhm.
ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าจะกินมันยังไงดี ฉันจะเอามันเข้าในไมโครเวฟ อ๋อฉันว่าได้แล้วนะ โอ้โห มันกลายเป็นโกโก้แสนอร่อย แต่ยังมีสิ่งที่ขาดก็คือหลอด อืม นี่มันสวรรค์ชัดๆ และยังมีช็อกโกแลตแท่งด้วย อืม ลงตัวสุดๆ ดูน่ากินมากเลย ดูนี่สิ ฉันไม่เคยมีความสุขเท่านี้เลย
Oh.
โอ้โห มันเยอะมาก และทุกชิ้นก็เป็นของฉันหมดเลย ฉันจะสร้างปราสาทน้ำตาลสูงๆไปเลย มันเยี่ยมไปเลย
Yeah.
ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลากินแล้ว เธอไม่รังเกียจให้ฉันช่วยไหมแอนดี้ แอรี่เธอทำมันล้มแล้ว แต่ใครสนล่ะ มันก็อร่อยอยู่ดี ฉันสงสัยจังถ้ากดปุ่มนี้จะเกิดอะไรขึ้น
Yeah.
Yes โค้ก อ่ะฉันเปิดมันไม่ได้อะ จริงจังปะเนี่ย ฝาหลุดเลย อืม แต่ไม่เป็นไร ฉันมีเครื่องมือ เอ๊ะ แต่ทำไมไม่มีอะไรออกมาเลยอะ โอ๊ย
Hmm.
ฉันถูกหลอก ตอนนี้ทั้งตู้มีแต่น้ำโซดา
Oh!
ฉันอยากกดปุ่มต่อไปแล้ว โห หลายกระป๋องเลยฉันเหมาหมดเลย แต่ฉันว่าต้องใช้หลอดวิเศษช่วยนะ
Oh.
เจส นั่นเก่งไปเลย โอ้ยใช่ไหมล่ะ ฉันสามารถดื่มสิบกระป๋องไล่เลยครั้งเดียว
Ah.
อ่า เรียบร้อย เหลือแค่ฉันแล้ว โว้มาเป็นกำแพงโค้กเลย
Whoa!
ฉันไม่เคยเห็นขนาดนี้กันมาก่อนเลย ฉันจะดื่มให้หมดเลย แต่ขอตกแต่งหน่อยนะ
Yeah.
สักนิดหนึ่ง ดื่มแล้วนะ แอนดี้ ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วย เมนทอสทั้งแท่งเลย มันต้องสนุกแน่ๆ เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย โทษทีนะ ฉันไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้ เย้ พิซซ่า ในที่สุดก็มีจานที่ทำให้ฉันอิ่มท้อง แต่ก่อนอื่นเราต้องใส่ชีสกันก่อนนะ โอ้ มันดูดีมากเลย ฉันจะเริ่มกินแล้ว อืม อร่อย ฉันก็ขอเพิ่มชีสด้วย ใครจะปฏิเสธล่ะ ฉันน้ำลายไหลแล้ว นี่มันอร่อยสุดๆไปเลย ชีสก้อนใหญ่อะไรขนาดนี้ นี่แหละที่ฉันต้องการ เริ่มใส่กันเลย โอ้ยแขนฉันล้าไปหมดแล้วนั่นเนี่ย จริงๆฉันก็เมื่อยไปทั้งตัวเลย แมรี่ ฉันคิดว่านี่คือโอกาสของเราแล้ว
Mm-hmm.
ใช่ นี่แหละ นี่คือภูเขาชีส มันอร่อยมาก ใช่เลย ฮะ อะไรเนี่ย พิซซ่าของฉันไปไหนแล้ว ว้าว ฮอทดอก ฉันได้อันเล็กนิดเดียวเอง
Oh.
แมรี่ได้เยอะจะเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านได้เลย ได้บ้างเสียบ้างแต่ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะไม่สนุก อร่อยมาก
Mm-hmm.
เดี๋ยวฉันขอลองบ้าง
Huh?
แอนนี่เธอซุ่มซ่ามจัง ไม่ใช่ความผิดของฉันนะ ฮอทดอกมันลื่นมากเลย อืม ฉันก็ไม่อยากเจอปัญหาแบบนี้เลย แล้วฉันจะทำยังไงดี อืม
Hmm.
นึกออกแล้ว
Ah.
ฉันต้องการขนมปังที่ใหญ่กว่านี้ แบบนี้สิ ใช่เลย ไม่มีอะไรจะหล่นจากขนมปังแน่นอน อุ๊ฟคำสุดท้ายแล้ว ขอปรบมือให้เลย เก่งจริงๆ อาหารนั้นยอดเยี่ยม และอาหารเยอะๆมันก็เจ๋งขึ้นเป็นสองเท่า พวกเธอเห็นด้วยไหม งั้นกดปุ่มไลค์เพลิดเพลินไปกับวิดีโอของเรา กลับมาดูพวกเราอีกนะ เจอกันครั้งหน้า